ปีเบลก็ยังเป็นเบลคนเดิมเพราะฉะนั้น ใคร อยากรู้อะไรถามเบลได้หมดค่ะทุกอย่าง ก็คือเป็นเบลแค่นั้นค่ะ
ตัวโตไวๆของตัวแม่ตะเคียนนินประพานนะคะ
แล้วตายื่นเล็บใครตานี่ไม่ได้ยื่นเล็บใครเลยครับ
ค่ะ
แค่บอกคุณหมอว่าอยากได้ชั้นเล็กลงค่ะ
นะคะก็
ขอดูข้างๆหน่อยได้เลย
ครอบครัวสำเร็จเลยเขา
ได้เลยครับทุกคนนอนดึกมาก
คุณผู้ชม
ตอนนี้อาจจะยังอ้าปากกว้างมากไม่ค่อยได้นะคะ
เดินไปเรื่อยๆและ
มงทองมงแรกต้องไปเอามานะ
คันเล็กนะที่วัดเนี่ยเขาเก็บ
หนูจะพยายามครับ
เนี่ยนะคะเอาไว้ใช้เองปรากฏว่ามันซื้อ
เอาแว่นออกเหรอมันหนูกลัวทุกคนเห็นรอยช้ำอ่ะ
คุณเขานะคะ
หนูเขินอ่ะ
นั้นเนี่ยเขาใช้เป็นลำดับของรสชาติ เข้ามาก็พบว่าช้างเนี่ยเดิน
จมูกคือเหมือน reference เลย
ตะเคียนเนี่ยโอ้เป็นจำนวนมาก
จมูกคือมีความเป็นทรงฮิตของเกาหลีค่ะก็คือ
แล้วก็มี
เรายื่นเล็บพอสอจีนนะแต่ว่าเป็นทรงที่กำลังฮิต เอาของขึ้นไปเก็บข้างบนเหรอ
ดูเหตุการณ์เรื่องนี้หน่อยค่ะเมื่อมี
แล้วกินโจ๊กกินที่ไหน
เขาบอกว่าเกิดอาการสับสน
ก็คือเป็นทรงที่นิยมฮิตนะคะของเกาหลีก็คือตรงนี้จะไม่โด่งมากจะ slope นะครับแล้วก็ปลายจะมีความเชิดตรงนี้นิดนึงแต่มีความมนย้อยตรงนี้เขาเรียกว่า มีติ่งมีเนื้ออะไรก็ไม่รู้ว่าลืมแล้วว่าลืมคำอ่ะ เหมือนมีไอ้จุดย้อยๆอ่ะ ตรงเนี้ย
ที่ท่องเที่ยวต่างๆของกลุ่มยุโรป
จมูกสวยเนาะนี่แหละที่เราคอยคิดว่าถ้าทำใหม่สวยแน่ หนูดีใจหนูดีใจเหมือนกัน
เขาบอกมาแบบนี้
และที่พีคกว่านั้นเอ้ยทุกคนนี่เมาไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย ที่พีคกว่านั้นหมอเกาหลีเลิศยังไงรู้ไหมไม่ใช้กระดูกอ่อนหลังหูไม่ใช้ซี่โครงไม่ทำอะไรเลยให้รู้สึกเจ็บตัว
ว่าทำไมถึงคิดว่าตรงจุดนี้เนี่ย
เบลแบบ
ลดลงได้ค่ะ
เวลาเบลเล่าต้องหารครึ่งเนี่ยไม่ต้องหารนะคะเพราะพูดจริงจากใจค่ะคือตื่นมาไม่เจ็บตัวไม่เจ็บแขนไม่เจ็บตูดไม่เจ็บ คอไม่อะไรเลยขนาดหมอบอกว่าเดี๋ยวตื่นมาจะเจ็บคอหน่อยนะคะเพราะว่าใส่ท่อช่วยหายใจเพราะว่าสลบนาน ไม่เจ็บไม่อะไรทั้งสิ้นทุกอย่างปกติ ตื่นมาคำแรกที่ถามคือ กี่โมงแล้วคะ แล้วมันเป็นรู้สึกที่แบบ เหมือนเพลงในสงครามส่งด่วนอะมันรู้สึกมีพลังมี passion มันแบบ
ลงไป
แต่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 เอ้ยอันนั้นบางอาจารย์ <laughs> ฉันอยากไปเดินเมียงดงตั้งแต่วันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นเลยเป็น feeling นี้เลย ไม่เจ็บเลยทุกคน ไม่เจ็บจมูกไม่เจ็บตาไม่เจ็บหน้าไม่เจ็บอะไรเลยเจ็บที่สุดคือเจ็บขาที่โดนดูดไขมันออกไป แล้วก็เจ็บตรงกะโหลกตรงนี้ค่ะนิดนึงเพราะว่าคุณหมอเขาต้องเจาะ ผ่านกะโหลกนะคะแล้วก็ฉีดไขมันเข้ามาที่หน้าผาก ขอดูด้านข้างหน่อยได้เลยค่ะ อันนี้ก็เพื่อเป็นวิทยากรแห่วิทยาหารแห่ เป็นเขาเรียกว่าทิศทางให้กับทุกๆคนได้นะคะแบบเอาเบลเป็น case study หรือเป็นเคสตัวอย่างก็ได้ในการแบบใครที่มี plan อยากจะทำศัลยกรรมอยู่แล้วที่เกาหลีหรือว่าอยากไปทำที่นานาฮอสพิทอล อยากจะทำอะไรเงี้ยแล้วอยากรู้ว่าเจ็บไหมอะไรเงี้ยทำเพื่ออะไรทำไมถึงไม่ทำพี่เบลหน้าเดิมดีอยู่แล้วทำไมถึงไปแก้อะไรเงี้ยนะคะ
ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
กุดกินข้าว
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานในพิธี
ที่เกาหลีไม่ห้ามเลยค่ะ
ความสำคัญของการอนุรักษ์และปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลไทย
กินไข่ได้ปกติ อยากทำอะไรทำอยากเที่ยวอยากเที่ยว ทำอะไรได้ทำไม่ต้องกินยาแล้วด้วยค่ะ แล้ว ไม่ได้ใส่เฝือกจมูกด้วยค่ะอันนี้ช็อกสุดเบลคิดว่าหมอใส่เฝือกที่หน้าให้เบล เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ใช่เหรอ มีอยากสวยไปทำบ้านดีกว่ามี ก็วันนี้คนเกาหลีอะคือแบบ ฮะ จมูก ไม่เหมือนคนทำจมูกเลยอะนี่ทำจมูกเหรอไม่เหมือนเลยอะไรเงี้ย ใครจะไปรู้ว่าวันนี้เพิ่ง แกะ ผ้าตัดไหม ทุกคน ดูไม่ออกเลยใช่ไหมว่าเพิ่งไปทำจมูกมา
ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทางทะเลทั้ง 26 แห่ง
ทำไงดีกุดสวยจนเรียกอ้วมไม่ได้แล้ว <laughs>
การดำเนินงานเก็บขยะ การจัดการขยะทะเล
จมูกสวยมากค่ะเนียนตาไม่เล็กแล้วขอบคุณค่ะรู้สึกใช่ไหมคะตอนแรกจมูกเบลมันจะมีความแบบ อย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้จะฟีบๆหน่อย แต่อันนี้คือ จมูกมันกลับมาอ้วนเหมือนเดิมค่ะก่อนจมูกเดิมก่อนที่จะทำจมูกอะค่ะจมูกแรกเลยอะค่ะแบบที่แม่ให้มา ประมาณนี้อยู่แล้วค่ะตรงปลายอะนะคะหมายถึงว่าช่วงเนี้ยประมาณนี้อยู่แล้วแต่ว่า ตรงเนี้ยเบลไม่มีเลย คือจมูกเดิมเบลอะเป็นคนที่ประมาณนี้อยู่แล้วหมายถึงความกว้างอะนะคะแล้วก็เนื้อประมาณนี้
สนใจมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
น่าจะหายตอนไหนคิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วตานานไหมลูกกว่าจะเข้าที่โอ้ตาเหมือนนานกว่าจมูกค่ะมีเพราะว่า ตาเนี่ยด้วยความที่เป็นจุดที่มันบอบบางนะคะแต่เรื่องความเจ็บคือไม่มีแล้วนะคะทุกคน ไม่มีเลยค่ะอะไรได้ปกติแต่ ห้ามขยี้ตาห้ามแต่งหน้าแรงเฉยๆแต่ว่าอาบน้ำอะไรได้ปกติแล้วค่ะตาน่าจะประมาณ3 เดือนถึงจะแบบว่าเอ้ยธรรมชาติสุดๆดูไม่ออกเลยว่าทำอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ หันข้างให้ดูได้เลยค่ะหันข้างให้ดูได้เลย ใครที่แบบว่าไม่โอเคกับการที่เบลมารีวิวให้ดูก็ ไม่เป็นไรอันนั้นเป็นปัญหาของพี่แล้วไม่ใช่ปัญหาของหนู <laughs> เราก็แค่ ถึงไทยแล้วเหรอถึงแล้วค่ะนี่ไงโรงพยาบาลนานามา ถึงแล้วค่ะแค่อยากให้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนแค่นั้นเองที่ อยากทำนะคะทำไมอ่ะทุกคนเราก็คนหนูก็คนพี่ก็คน หนู ทำไมต้องแอบทำไมต้องหลบ ทำไมต้องรอให้หายแล้วค่อยมาโชว์ตัว เราเลียวอยู่แล้วเราโชว์ได้เราเปิดเผยได้ทุกคน มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ต้องมาเป็นความลับ เรารีวิวได้ค่ะอีกอย่างนะสปอนเซอร์ให้เบลหน้านี้ล้านหนึ่งนะคะ พูดได้ค่ะ พูดได้ไม่รู้นะบางคนอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งเบลก็ไม่ห้ามนะคะก็ไม่ว่าเราเคารพการตัดสินใจของกันและกันอยู่แล้วพี่มีความคิดอีกแบบพี่มองว่าเอ้ยเราให้หายดีก่อนไหมเราค่อยมาเปิดเผยหน้าคิดอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าสำหรับเบล รู้สึกสบายใจและเบลก็รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องที่เบลต้องอายด้วยค่ะ โดนเอาไปบูลลี่นะหน้าบวมตาปูดจมูกช้ำหน้าช้ำโอ้ยแบบน่าเกลียดมากทำไมเอาหน้าตัวเองออกมาโชว์ตอนนี้ทำไมไม่รอให้หายก่อนส่วนตัวไม่ได้มองแบบนั้นค่ะส่วนตัวมองว่าไม่ใช่เรื่องที่ต้องรู้สึกอายไม่ได้มีความคิดนี้ด้วยค่ะแต่แรก แค่รู้สึกว่า ฉันทำแล้วนะเป็นยังไง รอดูความสวยได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกอย่างนี้มากกว่า แล้วก็เผื่อเป็นประโยชน์ให้กับใครบางคนด้วยที่อยากจะไปทำนะคะ ก็พร้อมที่จะรีวิวทุกๆอย่างค่ะเพราะว่ามันดีจริงๆจมูกธรรมชาติมากๆค่ะดูไม่ออกเลยว่าทำมา ก็ไม่อยากให้ใครคิดมากนะคะไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่นะคะที่กำลังจะไปทำศัลยกรรมมาหรือว่ามีแผนจะแก้มีแผนจะทำจมูกทำตาทำหน้านะคะอยากให้ทุกคนมั่นใจค่ะ รอจ้างรีวิวอีก <laughs> เป็นล้านเลยใช่ค่ะ ล้านแต่ว่าคุ้มมากค่ะ เบลทำให้คนเข้าใจเรื่องการศัลยกรรมเป็นเรื่องเสริมความมั่นใจดีมากเลย ศัลยกรรมมา ทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ใช่เรื่องที่ต้องน่าอายค่ะ อีกอย่างคือโรงพยาบาล เขาตั้งใจทำให้เราดีมากๆขนาดนี้ เราก็ต้อง รีวิวให้เขา ตาม เขาเรียกว่า หมอทำดีมากแล้วเราไม่รีวิวอะทุกคนคิดว่าไงอะ แต่นั้นมันก็ไม่ใช่นิสัยเบลด้วย เราเป็นคนชอบรีวิวอะทุกคน กินข้าวยังรีวิวเลย ไปซื้อของขวัญอะไรทำอะไรต่างๆก็ชอบทำคลิปค่ะจริงๆถ้าทำช่อง YouTube ได้ก็จะทำนะแต่ว่ามันไม่ได้ ขยันขนาดนั้น ไอเราก็มีช่วงติดขี้เกียจอะ พรีเซนเตอร์ต้องเข้า ติดใจรอบที่แล้วกดตะกร้าแตกสมบิง มี ลูกค้าเข้าค่ะทุกคนลูกค้าเข้าค่ะ หนูกลับไทยแล้วนะคะมี ตอนนี้กชเบลอยู่ไทยแล้วนะคะมีเข้าได้เลยค่ะสมบิงบอกเลยว่าขายดียอดแตกตอนนั้นคือฉ่ำจริง เช็คคิวงานก่อนนะคะเดี๋ยวลงไลฟ์ อยากโดนรักด้วยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้อ้าปากกว้างไม่ได้นะคะติดแค่ตรงนี้เลย คือเวลาจะอ้าปากก็ได้เท่านี้ หน้าดูเด็กลง7 ปีเลยเหรอคะ คนไปเลยถามว่าเบลเนี่ย พี่มีเหรอ หันข้างหน่อยได้เลยค่ะ ใครที่มีแผนอยากไปทำนะคะหรือว่า อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับหน้าเบลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะถามได้เลยนะคะกินข้าวกับอะไรกับช้อนค่ะเพราะว่า ถ้าเรากินกับส้อมเนี่ย น้ำซุปมันจะหกเนี่ยหนูลองละเนี่ยพอหนูตักปุ๊บมันหกหมดเลย นิ้มก็ไม่ได้มันก็เลยต้องกินกับช้อน นะคะใครอยากรู้อะไรถามได้เลยค่ะหนูตอบหมด สวยละมุนมากขอบคุณค่ะ ลงเครื่องกี่โมง ประมาณเกือบ 4 ทุ่มค่ะ หมดไปเท่าไหร่เอาแบบนี้เลยค่ะ ไม่รู้ว่า ทั้งหมดเท่าไหร่แต่ว่า
คนนี้เนี่ยเป็นชาว
พี่เอ๋อะค่ะที่เป็นเอเจนซี่ให้กับนานาฮอสพิทอลอะค่ะเป็นเอเจนซี่นะคะเป็นคนไทยล่ามคนไทย
ที่นะคะเสร็จเรียบร้อย
ก็จะเบลหน้าเหมือนเก่าเลย เหมือนหน้าเดิมก่อนที่จะสั่นใช่ไหม จะทำวีเนียร์ไหมคะมีแผนว่าจะทำค่ะแต่ยังทำไม่ได้เพราะว่าอ้าปากไม่ได้ค่ะ
ที่สำคัญคือตัวคนขับที่เป็นคนนี้
หม อ
เจ้าที่
เบลให้หมอเติมหรือหมอแนะนำครับ ปีกเติมแล้วสวยจริง ปีกเติมไม่ได้นะคะคืออย่างนี้เอาใหม่นะ
อย่างที่บอก
ตรงนี้ไม่ได้ยุ่งเลยปีกจมูกปลายไม่ได้ยุ่งเลยเอาใหม่ทุกคน คือแท่งเก่าอ่ะ
ที่ล้างเสร็จแล้วจะเอาไปจอด
พอมันมีซิลิโคนที่มันยืด
ที่
สูงเยอะ
แต่ไปเหยียบคันเร่ง
ทุกคนเข้าใจไหมทุกคนลองเอามือบีบจมูกตัวเองนะเอาแบบไม่เจ็บนะลองบีบจมูกตัวเองแล้วดึงสูงๆตรงนี้มันจะถูกดึงให้เล็กลงอัตโนมัติงงไหมครับแต่ถ้าเราเอาซิลิโคนออกหรือเอาให้มันต่ำลงตรงนี้มันก็จะถูก ขยายคืนแค่นั้นเองค่ะ ไม่งงเข้าใจ พอเราเอา ใช่แล้วเราก็ดึงถูกต้องถ้าเราดึงตรงนี้สูงขึ้นปีกจมูกก็จะรีบหดตามแต่ถ้าเราผ่อนปลายจมูกให้เตี้ยลงตรงนี้ก็จะกว้างใช่ค่ะ ไม่ได้ทำอะไรกับปีกเลยนะคะแบบนี้เดิมๆหน้าเหมือนจมูกเดิมตอนก่อนศัลยกรรมใช่ หลายคนทักเหมือนกันว่าเหมือนได้จมูกเดิมกลับมาอะไรเงี้ย ไม่ดิมันต้องดีกว่าเดิมดิ คือจมูกเดิมก่อนทำเลยอะค่ะ original เลยที่เป็นหน้าแรกอะค่ะ จมูกคล้ายๆแบบนี้เลย แล้วถามว่าแล้วได้ไปทำทำไมเพราะว่าจมูกเดิมอะค่ะตรงเนี้ยเบลไม่มี จมูกเดิมเบลอะสันอะไม่มีเลยเรียบไปเลยแล้วก็มี hump แล้วก็มันมีปลาย เบลก็เลยก็คืออยากแบบให้มันโด่งขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะละมุนขึ้นหน้าเต็มขึ้นทำไมหน้าเด็กขอบคุณนะคะทรงนี้สวยขอบคุณค่ะสรุปรวมคร่าวๆหน้าเบลประมาณ1 ล้าน กินข้าวกับใครกินคนเดียวเหงาวะเนี่ย ชอบจมูกใหม่ขอบคุณค่ะส่วนตัวจมูกเดิมสวยพุ่งใช่ จมูกเดิมจะเป็น feel แบบออกฝอๆหน่อยค่ะจะเป็นแบบฝอแบบฝอพุ่ง แต่ว่า หน้าเรา fierce แล้วนิสัยเรา contrast อะค่ะคือเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ อ่อนหวานค่อนข้างที่จะน่ารักก็เลยอยากได้หน้าน่ารักให้มันเข้ากับ นิสัยเลย You look like อิงฟ้าแล้วคือฉันขำมาก ลงเครื่องปุ๊บเน็ตมาปุ๊บเข้า TikTok ปุ๊บคนทักว่าเหมือนพี่ฟ้าไปแล้ว 1,500 เม้น ทุกคนเอาดีๆหน้าเหมือนพี่ฟ้ายังไง ในใจตอนนี้คือสงสารพี่ฟ้า แบบพี่ฟ้าพี่หนูไม่ได้ตั้งใจก๊อปปี้พี่นะเว้ย พี่ฟ้าคงไม่ได้อยากหน้าเหมือนกชเบล get ปะแล้วมีคนทักว่ากชเบลหน้าเหมือนพี่ฟ้า <laughs> แต่ถามว่าอีกใจนึงมีคนทักว่าเราหน้าเหมือนพี่ฟ้าเราดีใจไหมเราดีใจสิ เราหน้าเหมือนคนสวยอะ ดีใจไหมดีใจค่ะเพราะว่า อุ๊ยตายแล้วมีคนทักว่าหน้าเหมือนพี่ฟ้า ก็คือแบบสวยเหมือนพี่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ย อืม อืมหน้านี้พร้อมเล่นซีรีส์โฆษณาเลย ไม่เหมือนคือกชเบลละมุนขึ้นมากตอนนี้ เลยนะ อยากที่สุดคืออะไรรู้ไหม อยากเหมือนตัวเองตอนเนี้ย อุ้ยหน้าเหมือนกชเบลเลยอะเนี่ยหนูอยากเห็นแบบนี้ สักวันหนึ่งหนูจะเป็นหน้าต้นฉบับให้กับใครหลายคนหนูอยากจะเป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่หนู wanna be อุ๊ยแกหน้าเหมือนพี่กชเบลเลยอะอุ๊ยแกไปทำหน้าเหมือนพี่กชเบลมาเลยอะไรเงี้ย แต่วันหนึ่งเดี๋ยวหนูจะเป็นต้นฉบับให้กับคนอื่น หน้าเหมือนอาร์มชุติมา
ผิวขาวได้สีฟูเป็นธรรมชาติ
ก็เป็นพ่อลูกกัน
ด้วยโอเคเฮอร์เบิล
เป็นพ่อลูกกันหน้าต้องเหมือนกันอยู่แล้วนะคะ จัดก่อนก็ไปยิ่งฟ้า หน้าเหมือนกชเบลจัง ถูกต้องค่ะ เหมือนอันนี้หนูเห็นด้วย ชอบมากคนไทยคนแรก ช้อนคู่ช้อน
ได้เริ่มแล้วเหรอ เอ็นฟาเกล058สูตรใหม่ที่มี THP โปรตีน
จริงด้วย
ไฟเบอร์บางส่วนสูตรที่ดีกว่าสูตร
เบลคนเดิมแต่ละมุนขึ้นกว่าเดิม
ใหม่เอ็นฟาเกล068
เฮ้ย เออ ถ้าพี่ไม่ทักหนูก็ไม่รู้ กชเบลคะหน้าเหมือนกชเบลมากเลยค่ะ จริงค่ะพี่หนูเห็นด้วย ก็หนูตั้งใจยืดเล็บกชเบลมันจะไม่เหมือนหนูได้ยังไงล่ะคะ ไอ้ที่หนูบอกว่าหนูยืดเล็บอาร์มชุติมาหนูแซวนะทุกคน แซวแต่ดีใจค่ะที่หน้าเราเหมือนกันก็เราเป็นพ่อลูกกันเขาบอกอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆพันธุกรรมมันจะค่อยๆปรับเปลี่ยนเซลล์หน้าตามันจะค่อยๆปรับให้มันคล้ายกันค่ะเขาเรียกว่าเหมือนเทคโอเวอร์แมวอยู่กับเรานิสัยเราก็จะเหมือนแมวค่ะ เราเป็นแบบไหนแมวเป็นแบบนั้นเลยค่ะแมวดื้อเราดื้อค่ะเหมือนแมวเลย ไปทำตามหรอครับกินหมดกี่โมง แซวแรงมากเลยเนี่ย
วันนี้มาแล้วคุณผู้ชมอยากขึ้นรถไฟด้วยกันหรือยังแต่นี่เขามาถึงจีน
จริงเหรอพี่เชลว่างั้นเหรอ
โอ้โห หัวรถไฟแพนด้าเลยคุณผู้ชมดูแล้วลวดลายนะคะรถไฟโมโนเรลแบบนี้นี่ไม่ใช่บ้านเราที่จีน
พี่ปอมทำตามวันไหน
เป็นรถไฟโมโนเรลจีนแพนด้าขบวนแรกของจีนเลยซึ่งเพิ่งจะเปิดตัวไปที่เมืองฉงชิ่งนั่นเองค่ะรถไฟท่องเที่ยวลายนี้นะคะบอกว่าภายในก็ปูด้วย
พี่มีจะไปหาพ่อใหม่ให้ลูกอะไรอีก
แล้วก็ถือว่าเป็นสามารถ
มางานบวชไปกอบใหม่พรุ่งนี้เจอกันค่ะแมบมาก
ก็เป็นวิวภูเขา
ไม่แมบนะ
ที่สวยงามเอกลักษณ์ของเมืองฉงชิ่ง
กำลังดีค่ะธรรมชาติดี
ด้วยรถไฟที่น่ารักน่ารักแบบนี้หมดเวลาแล้วกับ
You are very sweet. Thank you. จมูกใหม่สวยงับเฮ้ยขอบคุณทุกคนนะคะที่เจี๊ยบจริงหน้าเหมือนตอนเล่นหนังสั้น จริงๆหน้าตอนประกวดไม่ใช่แบบนี้เลย
และซอยงาดำทอดเกรียบทุกคำ
ไม่ชินอะ
อร่อย
เหมือนกชเบลตอนแสดงหนังสั้น
กิมจิซีฟู้ด
ทุกคนไม่ขออภัยนะเรื่อง การกินที่ เดี๋ยวหกเดี๋ยวติดปากเดี๋ยวอะไรแบบเพราะว่าเบลอ้าปากไม่ค่อยได้ แล้วทำไมไม่กินข้าวให้เสร็จก่อน ก็หนูอยากคุยด้วยอ่ะ หนูเหงาให้หนูคุยเถอะหนูอยู่บนเครื่องมาตั้ง5 ชั่วโมง อยู่สนามบินก็รีบ ไป tax refund ไปยืนงง ไป เอาของที่ duty free อีก กินข้าวทำนู่นทำนี่อีกอะไร เหงาค่ะ อยากคุยด้วย
ถาโถมเข้ามามากเลยนะฮะจากกรณีคลิปหลุดของคุณฮุนเซน โดยวันนี้ก็มี
หนูจอบจำเลยมี
โชว์รัวๆเลยช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะก็จริงๆ
หน้าใหม่แล้วพร้อมหาแม่ใหม่ให้อาร์มฮะ
ที่บอกว่าไปอยู่ทางฝั่งกัมพูชาแล้วก็มีประเด็นเรื่องบอกว่าไม่อยากจะกลับมาฮุนเซนก็โพสต์ประเด็นนี้
จมูกโอเพนค่ะ
ท่านนั้นน่ะไปเป็นแบบพลเมืองของ
คุยเลยไม่เป็นไรดีใจจัง
หลังจากนั้นต่อมาก็จะเป็นภาพที่เรียกว่ามีการ
ตกลงจำ
สีชมพู
อยากดูทรงจมูกได้เลยครับ
หมายถึงคนไปตามหา
น้องพลอยสวัสดีค่ะอ้าวพี่อิงฟ้าไอ้พลอยเฮ้ยน้องพลอยลูก จิ้มลิ้มมาแกล้งหน้าหยิก <laughs> 23เนี้ยเดินแบบอติภานะคะงานแรก เดินได้ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่แค่ว่าจริตบนหน้าอาจจะทำมากไม่ค่อยได้อย่างเช่นขยิบตาอะไรแบบเนี้ย ทำแรงไม่ได้เลย23นี้ไปไอคอนได้ไหมไปได้ค่ะ23ต้องมาเยอะๆนะ23ต้องมาอติภาเยอะๆนะคะ ขอรวมเลยชาวด้อมระฆังทอง บวกกับด้อมคู่ต้องมา อันนี้เป็นคำสั่งไม่ได้เป็นประโยคบอกเล่า23ว่ายังเจ็บอยู่อะค่ะแบบกดหน้าแล้วเจ็บแล้วก็ เพิ่งตัดไหมเองอะวันนี้เพิ่งตัดไหมเองมีไหมที่หน้าแก้มด้วยนะคะตรงนี้แต่ทุก23แต่งหน้าได้แล้วแต่ว่าอาจจะต้องเบามือแล้วก็เรื่องแบบ ยักคิ้วอะไรเงี้ยทำไม่ได้อะ เฮ้ยยักคิ้วไม่ได้เลยทุกคนดู
เครื่องบิน
ยังตึงมาก แล้วก็ แสดงสีหน้าไม่ค่อยได้ค่ะ อาจจะเป็นฟิลยิ้มหัวเราะอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยได้แค่
พอลงบันไดมาถึงปั๊บก็ อันนี้มาพร้อมนะคะลูกสองคือจริงๆก็นั่งเครื่องบินหมด
แค่เนี้ย
แล้วพอลงเสร็จปุ๊บ
แค่ประมาณนี้ ร้อยไหมเหลือลูกนึกว่าไฟ <laughs> หมอมือหนักไหมคะแผลเนียนมากไม่ช้ำเลย พี่เจี๊ยบหมอมือเบามาก เหมือนวนลูปตอนเดินอติภารอบแรกจมูกเพิ่งเสร็จใช่พี่สองแต่ตอนเดินอติภาคือยังไม่ได้ทำจมูก จำได้ป่ะ ตอนเดินแบบอติภาคือตอนประกาศ Road to Miss Grand Thailand ตอนนั้นยังไม่ได้ลงประกวดกรุงเทพยังไม่ได้ลงประกวดภูเก็ตเลยค่ะตอนนั้นคือประกาศว่าจะลงประกวด Miss Grand Thailand 2025
นี้นะคะก็จะมีการพูดถึงประเด็น
พี่เบลอันนี้ยังไม่ได้ตัดใหม่ใช่ไหมเพิ่งตัดวันนี้เลยครับแต่เอง
จะมีการถามต่อว่าวันนี้
ค่าใช้จ่ายแรงไหมก็แอบแรงนะแรงค่ะแต่ว่าคุ้ม
คุณอิงก็พูดว่าความเคยชินของ ก็คือว่าต่อไปของประชาชนโรงพยาบาลจะมีความ ที่สุดขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจ
เกาหลีเขาจะมีคอนเซปต์ตรงที่ว่า
กระทรวงกลาโหม และความมั่นคง
สวยแบบเกาหลีคือสวยแบบที่ไม่รู้ว่าศัล สวยแบบ 100% คือสวยแบบไม่ศัลยกรรม ถ้ามีงบอยากไปทำบ้างวิแนะนำเลยมีอะไรอยากรู้ก็ถามกชเบลได้นะคะยินดีให้คำปรึกษา คือเราก็ รีวิวจากใจค่ะ23เมษายนนี้ต้องมานะคะหมี
ไม่จริง รวมไปถึงหลังจากนี้ในระยะ
ราคาแรงตามคุณภาพใช่ทุกคนลองคิดให้หน่อยสิ จมูกเบลนะคะแท่งนี้งานแก้อยู่ที่
เอาตัวรอดในสถานการณ์ฉุกเฉิน เตรียมรับมือ
17 ล้านวอนค่ะ
เรียนรู้
17 ล้านวอน
ความมั่นคง เรื่องมีความยาวนานและ
ขอกินข้าวด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะตอบคำถามแต่ว่าขอข้าวเข้าปากด้วย
เป็นจังหวะ เข้ามาดูคุณผู้ชม
เกาหลีคือเขาจะศัลยกรรมให้ไม่รู้ว่าศัลยกรรม ไปดูเมนต์มาบอกว่ามันเหมือนอามจุ กินดึกค่ะเพิ่งถึงไทยแล้วคิดถึงอาหารไทยมาก
ด้วยความที่แบบว่ามันมีเหตุการณ์ชุลมุนพอดีนะตรงนั้นแล้วแบบ
ต้มยำบ้านกชเบลเองค่ะ
อยากจะได้เสียงที่มันชัดเจนก็วิ่งไมค์ไปปรากฏว่า
17 ล้านวอนไม่รู้กี่บาท
มันก็เลย
ไข่เจียวเกือบทุกไลฟ์ <laughs> ชอบ400ใบเทา มันไม่เยอะๆนะ อยู่เกาหลีกินอาหารเกาหลีไม่ฟินเลยค่ะ อามบอกว่า อยู่เกาหลีก็กินเกาหลีเถอะเนาะกลับไทยเดี๋ยวก็ได้กินโคเชปูอย่าเพิ่งสรรหาอยากจะกินอาหารไทยเลยอยู่เกาหลีอ่ะก็เลยอ่ะ เชื่อลูก แต่มันก็คิดถึงอาหารไทยอยู่ดีทุกคนรสชาติมันไม่ถูกปากอ่ะ แต่อยู่ไทยกินอะไรอาหารเกาหลี อยู่ไทยนู่นอยากกินดุกกีกินต๊อกอยากกินหมู ซอสโรเซ่เอยเลยเอย ได้เลยพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบมาหาหนูไหม
ที่จะออกมาในเร็วๆนี้โดยเขาบอกว่า
พี่จอย ละมุนไหม พี่แอร์แพทริกเทนทำอะไรอยู่ตอนนี้กลับไทยวันไหนเพิ่งถึงไทยวันนี้เลยครับ อาหารไทยอร่อยที่สุดแล้วจริงๆค่ะ ขอเจอเบล23เดี๋ยว หมอเลมาหรอ พูดจริงหมอเลขึ้นมาจริงปะเนี่ย ไม่เจ็บเลยค่ะสาบาน ขอเทคนิคดูแลหุ่นหน่อยค่ะ ไม่อยากให้เป็นเทคนิค และก็ไม่ได้อยากให้เป็นตาม พี่เบลเป็นไทรอยด์ อย่ามาเป็นตามพี่เบลเลยลูก อยากหุ่นดีออกกำลังกายเถอะ แต่ที่พี่เบลผอมเพราะว่าพี่เบลเป็นไทรอยด์นะคะ เพิ่งถึงไทยเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเพชรบุรีค่ะ ไหน sound check หน่อย